เพื่อนกูกูทำกฎไว้ก็อ่านหน่อยดิเพื่อน
เอาความความสุขเขาความสุขเขา
เออเอย
ไปไปเบสเมนต์ไปเบสเมนต์ดีกว่าไปโดนแขวน
เอ้ยเบ็ดเบ็ดมัน <laughs> กูก็ทำไปเฉยเลยไอ้เหี้ยทำ
เอาไปโดนแขวน
ไปโดนแขวน
มีมีมีสี่ตะขอ โอ้ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยเปียวพรุ่งนี้เขาอาจจะ ไม่ได้เล่นนะหรือว่าอาจจะมาช้าเดี๋ยวเขาจะเคลียร์งานทุกอย่าง ที่มี
โอ้ย ไม่ได้เคลียร์งานหรอกหนีไปหาสาวคนเนี้ย
เฮ้ย
รู้ป่ะเชฟเชฟไปเรียนมหาลัยเชฟแม่งสาวตีเต็มเลย
โอ้
ตัวนอนรอประของ เกินไปเกินไป
เจ๊เจ๊เก่งเกิน
เว้ยบักหลอยหมุนดีกูกูอีกโอ้
เดี๋ยว
บักหลอยหมุนดีกูกูอีก
หลาย หลาย
กูกูหมุนยังไงแบบใช้ได้เหรอ
หลายเก่งหลายเก่ง
นี
โอ้เก่งมีตั้งเท่าไหร่
่ กี่ดาวเนี่ย
สามเจ็ดสามเก้าโอ้ย
โอ้สามจุดสี่
โอ้บวก
บอกหกร้อย
บวกองคอร้อยห้าสิบเอ็ด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปในห้องเนี่ยปุ๊บปุ๊บ เอาไปเลยเทนกากุแปดดาว
นี่ เต็มเจส มันกดจอยเข้าเลยใช่ไหมได้เลยใช่ไหม
ไม่มันถ้าถ้าห้องมันมันทับแปดอย่างเงี้ยมันก็บ่ได้ห้องมันเต็ม
มันต้องมันต้องมีห้องว่างก่อนนะ
อืมมันจะมีว่าง
โอ้เจ๋งว่ะแม่งฟังฟังเพลงมาได้ต้องอันนี้อย่างเดียว คิว พี่อยู่วะ
เย็นเย็นเย็นคิวไปทำอะไรเออ
คิวคิวไปหลังบ้าน ไปเปิดประตู
คิวไปตากมันไปตากผ้า
โอ้บักหลอยแม่งหมุนดีกูกูอีกอะถ้าเกิดหลอยมาเห็นกูหมุนนี่คือแบบโคตรสว่าง
แต่หมุนมันได้แค่มือ
เออนี่เปียวเดี๋ยวเขา หมุนให้ดู This is how หมุน work อะยัดจัดจัดจัดวีแต่ดำมาได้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 
เอ๊ะทีนี้กู
ตอนนั้นขนาดใช้เมาส์ปากกาหมุนสู้เชฟไม่ได้
ประสบการณ์ในหนู
บางทีแบบยังไม่รู้จุดหมุนว่าตรงไหนมันหมุนได้แบบ
เออถึงได้บอกไอ้ประสบการณ์ เดี๋ยวกูหาเพลงหมุนกัน
เออเช่ ได้ได้ซีมีร้อยสี่สิบแปดไลได้ดีมีร้อยสี่สิบเก้า ทำไม
เวลาเวลามันแบ่งมันแบ่งทาติโคมันอย่างนั้นแหละเปียว
น่าสงสารเหลือเกิน
เขาแบบ
อ๋อ
ถ้าถ้าเกิด